สวัสดีครับพี่น้องครับ เต้วิถีบ้านเรานะครับ วันนี้ครับพามาเลาะคลองน้ำแห้งข้างหลังนะครับ เป็นหมาย เก่าแก่มากเลยนะครับ หมายนี้แต่ไม่เคยมาหาสักทีนะครับ วันนี้มาหาเลาะเพื่อพี่น้อง FC นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวลองเลาะดูนะครับ แต่มาเจอแล้วครับรูครับ เดี๋ยวลองตกไว้นะครับ เดี๋ยวเรามายามพร้อมกันนะครับ โอ้ไม่ได้ออกมานานๆนะครับพี่น้องร้อนๆอย่างนี้โอ้โหร้อนมากเลยครับตอนนี้ สุดยอดไปเลยนะครับพี่น้องครับ ร้อนแบบแทบจะเป็นลมเลยครับพี่น้องครับนะครับ เดี๋ยวไปดูรูปลาไหลกันนะครับ ว่าจะมีกี่รูครับไปครับ ครับพี่น้องครับมาดูรูปลาไหลนะครับ นี่ครับ ผมเปิดแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับเหยื่อของเราเป็นหอยเชอรี่นะครับ เดี๋ยวเสียบไม้แหย่กันเลยครับพี่น้องครับ ครับใส่ไม้แหย่ไปอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะครับ ว่าจะมีตัวมากินหรือเปล่านะครับ ครับ นี่ครับ ผมจะบอกทุกคลิปนะครับ ว่าให้จับสายดีๆนะครับ งั้นเรามีโอกาสที่จะไม่ได้ตัวมันนะครับ ถ้ามันกินเบ็ดแล้วนะครับ นี่ครับ โอ้เสร็จแล้วครับ นะครับ ไปดูรูต่อไปครับพี่น้องครับไปครับพี่น้องครับ มาเจอตรงนี้อีกหนึ่งรูครับ เดี๋ยวนี่ครับ ดูครับเตรียมเบ็ดไว้แล้วนะครับ ใส่กันเลยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ถ้ามันใส่ไม่ได้ก็ใส่ไว้แค่ปากรูนะครับ เดี๋ยวมันก็ขึ้นกินเองนะครับพี่น้องครับ นะครับ ครับจัดสายดีๆครับ ห้ามลืมนะครับพี่น้องครับ ใครที่อยากตกปลาไหลเป็นนะครับ ครับ นะครับ ไปดูรูต่อไปนะครับพี่น้องครับ ย้ายหมายมาอีกที่นะครับ ที่เมื่อกี้มีแค่2ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่หมายนี้ครับ เมื่อกี้เดินดูแล้วครับ มี2-3รูนะครับ แต่ว่าเข้าไปถ่ายใกล้ๆไม่ได้นะครับ พี่น้องครับ เสียงรถไถนาดังนะครับ เจ้าของนาเขาสูบน้ำนะครับ เดี๋ยวผมใส่เดี๋ยวเรามาลุ้นมายามพร้อมกันนะครับ พี่น้องครับไปครับ พี่น้องครับ ใส่เบ็ดเสร็จแล้วครับ ใส่เบ็ดไว้ประมาณ10หลังได้นะครับ เดี๋ยว เราไปยามรอบแรกกันเลยนะครับ ขี่รถกลับไปดูจุดตามที่เราตกไว้กันนะครับ เพราะว่าผมตกไว้หลายจุดนะครับ ประมาณ 4-5 จุดนะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ ไปดูเลยนะครับครับมาชมบรรยากาศครับ ครับ 4:30 แล้วนะครับ พี่น้องครับ ลมแรงๆเลยนะครับ วันนี้เขาว่ามีพายุนะครับ พี่น้องครับ ไปครับ ไปดูติดตามมันต่อครับไปครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาดูรูนี้กันนะครับ นี่ครับ มีน้าเข้ามาดูด้วยครับ ติดตามครับติดตาม เดี๋ยวดูนะครับว่า จะอยู่หรือเปล่านะครับ ดึงสายเหลือน้อยๆครับคันนี้ เนี่ยเห็นป่ะสายเหลือนิดเดียวเอง
โอ้โหเรียบร้อย
อยู่ครับพี่น้องครับ อยู่ครับ
ร้อยขั้นกระตุกเมื่อกี้แล้ว
อยู่ครับอย่างนี้
แต่
อยู่ครับ อยู่ครับค่อยๆขึ้นมาแล้วครับ ไม่รู้ตัวใหญ่หรือเปล่าครับ
โอ้สายอะไรวะเนี่ยทำไมเป็น จริงเลย
สายพีอี มันไม่ขึ้นตามรูเนี่ย โอ้ยรูมอยู่นี่ ติดไม้แน่เลยเนี่ย ไปคนละทางกันเลย เอายากสิทีนี้ โหมันดึงลงมาดินแข็งด้วย ตัวไม่ใหญ่แล้ว ตัวนิดเดียวดูแล้วอะ มันไม่ขึ้นมาตามรูนั่นแหละ
กี่รูอะรูเดียวนะ
ตกคนถ่ายรูอยู่แต่เอารูนี้กินก่อน
เนี่ยตรงเนี้ยเหลือหลายรูอยู่อ่ะ
เฮ้ยตรงนู้นที่อื่น
เอาละครับเอาละครับ
เอาแล้วครับ <laughs> โอ้โหมันขุดเมื่อยแล้วดิอย่างเงี้ย จะขึ้นก็ไม่ขึ้นเนี่ย โอ้โหตัวเท่านี้
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหขึ้นมาแล้วพี่น้อง <laughs> ดูครับเป็นนิโกเลยครับโอ้โห ขี้โคลนเต็มเลย โอ้โหมีน้าเข้ามาติดตามเลยครับ
นี่คือการตกลูกปลาไหล
ไปครับไปดูต่อไปครับ พี่น้องครับกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับเรามาดูผลงานที่ได้นะครับได้1ตัวนะครับขากลับถือว่ายังหมานอยู่นะครับ นะครับดูตัวครับครับนี่ครับได้มา1ตัวนะครับประมาณ 2-3 ขีดได้นะครับถือว่าไม่เล็กนะครับ ยังพอได้อยู่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวไปดูคันที่เหลือพรุ่งนี้เช้ากันต่อเลยนะครับพี่น้องครับไปครับเจอกันครับ ผมสวัสดียามเช้าครับผม เมื่อวานมาใส่เบ็ดปลาไหลไว้นะครับได้ไป1แต้มนะครับเดี๋ยว เช้านี้มาลุ้นดูหนึ่งนะครับว่า จะได้เพิ่มสักแต้ม2แต้มไหมครับ ครับพาชมบรรยากาศเช้าๆครับก่อนยามปลาไหลนะครับ ครับผม ลมเย็นๆนะครับอาทิตย์กำลัง สาดแสงเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหบรรยากาศสวยดีครับ นะครับพี่น้องครับไปรอลุ้นยามปลาไหลพร้อมกันครับไปครับพี่น้องครับมาถึงหมายแล้วครับนี่ครับเบ็ดของเราอยู่ตรงนี้3คันเลยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับคันแรก ดูเหมือนจะไม่กินนะครับ แต่คันนี้ครับสายเหลือน้อยครับคันนี้สายเหลือน้อย อีกคันนึงก็สายตึงเลยนะครับ คันนี้ก็สายตึงนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วดึงให้ดูนะครับพี่น้องครับ นะครับพี่น้องครับลองดึงหลังนี้กันดูนะครับสายไม่ตึงนะครับ แต่ว่าสายเหลือน้อยครับเดี๋ยวลองดึงดูคันนี้กันก่อนนะครับ ว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับ เบาๆนะครับพี่น้องเหมือนจะไม่มีตัว โอ้ไม่มีตัวจริงๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวดูคันนี้คันนึงนะครับ ครับผมคันนี้ครับ เมื่อกี้ผม นั่งอยู่มันมีฟองอากาศผุดขึ้นมาปุ๊บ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 เลยนะครับ เดี๋ยวลองดึงดูนะครับคันนี้ สายตึงเปี้ยเลยนะครับคันนี้ อุ๊ย อุ๊ยอุ๊ย มันจะอยู่นะครับพี่น้องครับ อุ๊ยพี่น้องครับอยู่ครับอยู่นะครับ ตัวนี้อยู่นะครับ นี่ครับน้ำยวบขึ้นยวบลงนะครับ อยู่หรือไปติดไม้ข้างล่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอ้โหรูข้างในใหญ่มากเลยนะครับพี่น้องครับ แต่เหมือนว่ามันดึงออกไปข้างนอกนะครับ โอ้พี่น้องครับขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับโอ้โหทำไมมันเป็นงี้ครับพี่น้อง โอ้ยอะไรนะครับเนี่ย ดูครับทำไมมันเป็นงี้ครับพี่น้อง โอ้โหมันพันกันครับ ดูครับ โอ้โหอะไรครับเนี่ย ครับเดี๋ยวล้างดีๆก่อนครับ โอ้โหพี่น้องดูครับ มันพันจนตายเลยนะครับพี่น้อง โอ้โห ผมไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับอย่างนี้ มันพันอะไรขนาดนี้นะครับ โอ้โหแม่งพันได้โหดมากๆเลยนะครับ ดูครับ โอ้โหพันตายคารูเลย ดูครับโอ้โหนี่ครับผลงาน ครับตัวสวยๆครับพอได้ผัดเผ็ดครับพี่น้องครับไปครับ ถ่ายในกล่อง ครับมาดูรูนี้รูครับสายตึงนะครับ เดี๋ยวลองดึงดูเลยนะครับว่าจะอยู่เปล่านะครับ ตึงนะครับพี่น้องครับเหมือนจะอยู่นะ โอ้พี่น้องครับโอ้โหมันดึงขึ้นมานี่ครับพี่น้อง มันดึงขึ้นมาอยู่รูบนนะครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับ พี่น้องครับนี่ครับมันดึงขึ้นมาอยู่ข้างบนนะครับ พี่น้องครับ มันดึงขึ้นมาอยู่ข้างบนครับดูนี่ครับ ดูนี่ครับ โอ้เคยเจอไหมพี่น้องดูครับโอ้โห ครับตัวสวยเลยครับ โอ้ตัวสวยครับดูผลงานครับ โอ้นี่ครับผลงาน <coughs> ตัวสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ย มาแล้วครับแต้ม3ของเราครับ ครับเดี๋ยวเบ็ดเราหลายคันนะครับไปดูรูต่อไปครับไปครับครับพี่น้องครับ มาดูรูนี้อีกรูนะครับ สายตึงนะครับ อุ้ยขอโทษครับนะ สายตึงครับเดี๋ยวลองดึงดูครับว่าอยู่หรือเปล่านะครับ แต่เมื่อวานมันกินไปทีแล้วครับพี่น้องครับอุ้ยอุ้ยตึงครับมันจะอยู่ครับพี่น้องครับ มันจะอยู่ครับอยู่ครับอยู่ครับ อยู่ครับ โอ้โหสู้สู้สู้ครับ สู้ครับสู้ครับ โอ้โหเหมือนจะตัวใหญ่เลยครับ เหมือนจะตัวใหญ่นะครับค่อยๆขึ้นนะครับ โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วครับ เหมือนจะมีไซส์นะครับตัวนี้ ไม่ยอมขึ้นนะพี่น้อง โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้ว โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ ขึ้นแล้วครับโอ้ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ โอ้นี่ครับตัวสวยครับโอ้แต้มสีมาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ แต้มสีมาแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูอีก2คันที่เหลือครับไปครับ โอ้พี่น้องครับมันหมานนะครับ มาดูรูนี้ครับกินอีกแล้วนะครับ แต่มาดูนะครับว่าจะอยู่หรือเปล่านะครับพี่น้องครับ โอ้โหมันผ่าดินนะครับพี่น้องครับ เหมือนจะอยู่นะครับพี่น้องครับ โอ้มันผ่าดินไปไหนครับเนี่ย เดี๋ยวครับหันกล้องตามหน่อยนะครับ ต้องขุดตามนะครับตัวนี้ เปื้อนอีกแล้วครับเรา มันไม่ขึ้นมาตามรูครับเราต้องขุดช่วยมันนะครับ งั้นถ้าเราฝืนดึงไปสายมันจะขาดนะครับไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ โอ้โหมันติดไม้หรือเปล่านะครับพี่น้องไม่รู้เหมือนกันนะ แต่มันกินเบ็ดแล้วนะครับ โอ้โห งานหยาบเลยครับรูนี้ โอ้โหและข้างล่างมีแต่ไม้ โอ้โห ครับเดี๋ยวหันกล้องตามนิดนึงนะครับ ดูไม่ชัดนะครับ ไม่รู้จะได้แต้มหรือเปล่า โอ้โห งานหยาบเลย เหมือนจะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับพี่น้องครับ ข้างล่างมันมีไม้ ดูนะครับ โอ้โหไม้ทั้งดุ้นเลยนะครับ ลำบากมากรูนี้ ตัวนี้ ตัวเหมือนจะไม่ใหญ่เท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่ารูมันคดนะครับ โอ้โหรูมัน ดู พี่น้องครับขึ้นมาแล้วครับ นะครับโอ้ขึ้นมาแล้วครับ นี่ครับขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับ โอ้กว่าจะเอาได้ครับโอ้ ตัวสวยเหมือนกันนะครับตัวนี้ ประมาณ4 ขีดได้ครับพี่น้องครับ โอ้โห กว่าจะได้แย่เลยนะครับ นะครับเดี๋ยวดูรูต่อไปครับ เหลืออีกคันนะครับ ครับพี่น้องครับกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูผลงานที่เราได้นะครับ โอ้โหสุดยอดครับหมานหมานเลยนะครับ ออกมาตกทีไรก็ยังหมานอยู่นะครับ พี่น้องครับ สุดยอดครับไปครับ ไปดูผลงานกันครับโอ้พี่น้องครับนี่ครับดูผลงานแล้วนะครับ โอ้5 แต้มนะครับ รวมเมื่อวานตอนเย็นด้วยครับ1 แต้มครับ ที่เรายามรอบแรกนะครับ พี่น้องครับ โอ้สุดยอดนะครับ ออกไปทีไรก็หมานนะครับ พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ พี่น้องครับ ก็เช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปไหน ติดตามไปดูกันต่อนะครับ พี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ